เบอร์สิบแปดนะคะ อันนี้ของพี่นิวนะ เจออะไรไหมมาลุ้นกันนะคะ พี่นิวเมื่อวานนี้ได้ ที อาร์ ไปแล้วนะคะ วันนี้ ยังไง ลุ้นต่อ เอ็นนะคะ พี่ปั๊บมาหรือยัง ยังค่ะ ยังเป็นเอ็นอยู่ ซองนี้แบบซองนี้แบบการ์ดงอ เอ็นค่ะ ออกช้าจังเลย ออกช้าๆนี่มีใบทองไหมเนี่ย มาหรือยังคะ โหวิบวับนะ เอ็นค่ะ สุดท้าย สุดท้าย ท้ายสุด มีอะไรไหม เอ็นค่ะ หมดแล้ว พี่นิว วันนี้ ไม่มีเบิ้ลนะ เป็นอะไรหนึ่งสองสาม Mask Rider X ค่ะ เป็น อาร์ เอส กระจก Rider X นะคะ ยังไม่เจอค่ะ พี่นิว <laughs> สวย ใบนี้ก็มีน้อยนะ Rider X อะเปิด ไม่ค่อยเจอนะ ขอบคุณนะคะ พี่นิว เบอร์สิบแปด หนึ่งเบอร์ เบอร์สิบสามนะคะ ของพี่นิวอีกหนึ่งเบอร์ นี่ยังไม่มี อ่า <laughs> ยังไม่มี เอส อาร์ ที อาร์ ให้ทุกคนอีกเลยเนี่ย ออกสองใบแล้วจอดเลยตอนนี้ <laughs> ยังไม่มีเพิ่มให้ทุกคนเลยอะ่ะ มาอีกสักใบสองใบหน่อยสิ ลุ้นนะคะ เป็นอ่าขนมแบบเป็นแพ็คสาขาทั้งหมดนะ แบบบางวันก็แบบมีทองเยอะนะคะ บางวันก็ น้อย แล้วแต่วันนะคะ แล้วแต่ดวงเราเนาะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ใครฝากซองไว้ช่วงนี้ก็ ต้องแก้วต้องส่งซองให้แล้วนะ ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะคะใกล้หมดเขตส่งซองแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะ วิปั๊บมาแล้วค่ะ เอ็น ยู นะคะ ลุ้นเบิ้ลลุ้นเบิ้ล ยังเป็น N N อยู่ค่ะ เบิ้ลไหม ไม่มีค่ะ สุดท้ายเป็นอะไร หนึ่งสองสาม Black อาร์ เอ็กซ์ ค่ะ เป็น Rider Black อาร์ เอ็กซ์ เป็น อาร์ อาร์ เอส นะคะเป็นเม็ดฝน ซ้ำไหมคะพี่นิว